ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้า คูโบต้า L1 นะครับ L1 215 นะครับ ตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับตัวนี้ จะหน้าตา ไม่เหมือน2ตัวนู้นนะครับซึ่งตัวนี้เขาเรียกตาหวานนะครับเป็นตบท้ายด้วย5นะครับส่วนมากรุ่นนี้ครับจะเป็นหางไฟฟ้าครับแต่คันนี้เป็นหาง ธรรมดานะครับนี่ครับ ดับเครื่องระวังหางลง ดูข้อมูลตรงนี้นะครับปิดสวิตช์กุญแจนะครับแล้วตรงนี้ ไม่มีกลุ่มสีเขียวนะครับอันนี้เรือนไมล์ ตกมานะครับคันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นโฟวินครับ ตบลงแล้วยกขึ้นเป็นโฟอันนี้สโล1 2 3 4ตัวนี้ระบบ ขึ้นไวลงช้าประมาณนี้นะครับอันนี้ PTO นะครับมี4ระดับ ไม่มีไฟฟ้าเลยครับคันนี้ครับของผมทุกคันนะครับเป็นระบบธรรมดาหมด ก็คือตัวนี้ 155,000 บาทส่งฟรี200 กิโลนะครับถามว่าตัวนี้ทำไมถูกกว่าตัวนี้ครับเพราะตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ คันนู้นเป็น power นะครับ 165,000 คันนี้ระบบหางเป็นนุ่นธรรมดา21แรง 155,000 นะครับแต่ถ้าเป็น power ก็จะบวกขึ้นไปอีกนะครับ อย่างคันนี้ครับแล้วขึ้นอยู่กับรถที่เราประมูลขึ้นมานะครับราคาแรงหรือไม่แรงนะครับแล้วก็จะมาดูว่าเราตกแต่งอะไรไปบ้างหรือรถมาสภาพสวยอยู่แล้วนะครับยางหลังจะเป็น 9.5 22 นะครับ ล้อหน้า 6-14 อยู่แล้วนะครับ 155,000 บาทระบบหางเป็นนุ่นธรรมดาพวงมาลัยธรรมดานะครับจะส่งฟรี200 กิโลแรกนะครับโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับขอบพระคุณครับ